สภาวะโลกร้อนนะคะ หรือว่า climate change เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับข้อ สี่จุดหนึ่ง หรือการวิเคราะห์บริบทขององค์กรเนี่ยอย่างไรเดี๋ยวดิบจะเล่าให้ฟังค่ะ คือตอนนี้นะคะ องค์กร ISO เนี่ยมีจดหมายน้อยนะคะล่อนไปบอกว่าขอเราเพิ่มนิดนึงนะในส่วนของข้อกำหนดข้อ สี่จุดหนึ่ง ที่ว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยภายในภายนอกขององค์กรเนี่ยเราขออย่างหนึ่งนะเธอ ขอให้เธอวิเคราะห์ด้วยว่าองค์กรของเธอเนี่ยมีได้รับผลกระทบหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำให้โลกร้อนไหมนะคะ หรือว่า climate change ซึ่งข้อกำหนดอันนี้นะคะ ครอบคลุมทั้งในส่วนของเออคุณภาพสิ่งแวดล้อมแล้วก็อาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะ ไม่ใช่เฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะในครั้งหน้าเนี่ยเวลาคุณทำเออไม่ว่าจะเป็น SWOT หรือเป็นวิธีการอื่นเนาะที่พูดเรื่องของการพิจารณาปัจจัยภายในภายนอกเนี่ยให้เราคิดด้วยนะคะว่าโลกที่ร้อนขึ้นเนี่ย มันสร้างผลกระทบอะไรกับองค์กรของเรานะคะ ทั้งในมุมด้านดีแล้วก็ด้านแย่เนาะเช่นอาจจะทำให้การทำงานเนี่ยล่าช้าลงทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงเรื่องของอันตรายนะคะ หรืออาจจะมีด้านดี เช่น องค์กรของเราเนี่ยทำโครงการ carbon footprint นะคะทำให้ได้แต้มต่อในส่วนของการทำงานตรงนี้นะคะ ก็วิเคราะห์ดูด้วยเนาะว่าในส่วนของภาวะโลกร้อนเนี่ยมีผลกระทบทั้งเป็นปัจจัยภายในและก็ภายนอกอย่างไรนะคะ และองค์กรของเราเนี่ยได้สร้างผลกระทบที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนี้ไหมนะคะ ก็คือสรุปว่า พิจารณาทั้งที่โลกร้อนขึ้นแล้วมากระทบกับองค์กรเรา และองค์กรเราเนี่ยทำให้โลกร้อนขึ้นหรือไม่นะคะ อย่าลืมใส่ปัจจัยตรงนี้ไปด้วยเนาะเพราะว่า ซี บี นะคะในรอบหน้าของการตรวจประเมินจะขอดูการประเมินประเด็นภายในภายนอกที่เกี่ยวเนื่องกับสภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO นะจ๊ะ